ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ กลุ่มเปราะบางรัฐจ่ายก่อนสงกรานต์ 2568 เงินช่วยเหลือเมษายน 2568 เงินเยียวยาเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยคนพิการเงินคนพิการ เงินอุดหนุนบุตรเงินเด็กใครได้เงินบ้าง ตามติดจ่ายเงินช่วยเหลือเดือนนี้ อัปเดตจากกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังใครได้เงินบ้าง เงินช่วยเหลือ 3 กลุ่มเปราะบางเดือนเมษายน 2568 รัฐจ่ายก่อนสงกรานต์ 2568 เงินเยียวยา เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยคนพิการเงินคนพิการ เงินอุดหนุนบุตร เข้าเกณฑ์จ่ายเงินรับเลยเงินเข้าพร้อมกันเมษายน 68 เช็คแอปทางรัฐแอปเงินเด็กเปิดช่องทางให้ประชาชนผู้มีสิทธิตามอายุชราภาพ เปิดลงทะเบียนเงินผู้สูงอายุ รอบล่าสุดวันนี้ได้เงินใช้จ่ายทุกเดือน เดือนเมษายน 2568 กรมบัญชีกลางและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โอนเงินช่วยเหลือเยียวยาให้กลุ่มเปราะบาง เงินอุดหนุนบุตร เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยผู้พิการ เข้าบัญชีพร้อมกันในวันพฤหัสบดีที่วันที่ 10 เมษายน 2568 รัฐจ่ายก่อนสงกรานต์ 2568 ใช้จ่ายเงินชำ 3 กลุ่มนี้รอรับเงินในวันที่ 10 เมษายน 2568 ได้เลย ผู้สูงอายุเข้าเกณฑ์อายุถึงแล้ว ได้เงินผู้สูงอายุ เปิดลงทะเบียนเงินผู้สูงอายุรอบใหม่ได้เงินใช้ทุกเดือน เงื่อนไขลงทะเบียนรอบใหม่รับเงินเดือนละ 1,000 บาท เป็นผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปีแต่ยังไม่เคยได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เป็นผู้ที่กำลังจะเป็นผู้สูงอายุ โดยเป็นผู้ที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2509 ลงทะเบียนรับเงินประจำปีงบประมาณ 2569 คุณสมบัติผู้มีสิทธิลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ สัญชาติไทย มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและผู้ที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2509 ไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิ ประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น